สวัสดีครับผมเด่นปรเมศนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Free Fire แบบรหัสกาก จริงๆผมมีรหัสโหดอยู่ครับ แต่ว่า จริงๆผม <laughs> จริงๆผมจริงๆผมมีรหัสโหดอยู่นะครับ แต่ว่าผมไม่เล่นเพราะผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมไม่ได้เข้าไปรหัสนั้นนานแล้วครับ
อ่ะไอ้มอนไอ้มอนไอ้มอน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 
จริง จริง
เจอเจอกับปอ มอนมอน
ถ้าผมกากก็ขออภัยนะครับ ถ้าผมกากก็ขออภัยนะครับ
ไหนไหนไหน
ผมไม่ได้เล่นบ่อย โดดโดด
เอ้ยไอเด่นยิงเด่น
ทำไม โอเค โอเค
ไอเด่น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 ไอ้ไอ้ปอมก็ไปเจอกับมอนดิ
มันน่าจะไม่มีปืนนะครับ ไอคนนี้มันน่าจะยังไม่มีปืนหรือว่า
เอาไอ้เหี้ยมัน
อาจจะ
เอาเลยมอนยิงมาเลยมาเด่นมา
ไหน เอา โอ้ล้ม
อะไรอะไรอะไร
ใครมันยิงมาเนี่ย
อะไรวะเหี้ย
โอ้
อันนี้
อีแม็กก็อต
ไปละไปละ
ไอ้ไอ้ไอ้ปอวิ่งฝั่งนู้นไอ้ปอวิ่งฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
ไปครับผม คุณแม็กก็ตอนนี้ตอนนี้มีปืนหนึ่งกระบอก จะยิงไหม จะยิงไหม ต่อย ไม่ ไม่ต่อยนะครับ ทำคลิปลง YouTube
เฮ้ย
ยิง โอ้ ไอวอ มีไอวอ ยิง ตายไหม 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 โอ้โห โอ้ เรียบร้อย โดนไอวอ แต่น่าจะพอหนีได้อยู่นะ
ช่วงเหม็นนะคะ
มันยังจะมาอีก ทีนี้นะครับ ยิงอี Desert Eagle ไปไม่โดน
ไม่รู้อ่ะไอ้ปอยเด่นอยู่ตรงไหน
จะเป็นยังไงนะครับ เป็นยังไง ทีนี้ ออกจากไอวอตายไหม ตายไหมทะลุไอวอ โอ้ ไม่โดน ใช่ โอ้ ยังไม่โดน ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบก็ขออภัยนะครับ ไอวอแม่งโคตรเยอะเลย แม่งไปซื้อมาจากไหนวะเนี่ย
ยิงเลยยิงเลยมามายิงมา
มีหนึ่งคน
หัวแตก
โอ้ ไม่โดน จะรอดไหมนะครับผม จะรอดไหม พี่แม็กจะรอดไหม ไปดูคนอื่นบ้าง ดูคนนี้มานานแล้ว ไอปอนะฮะ ดับเบิลยู เอ Daniel ชนะ
ใบหน้าบูใส่กูละ
โดนหัวแตกเม็ดเดียว
บอยมึงทำอะไรเพื่อนกู
เอาปืนอะไรดี เอาปืนนี้แม่ง ฮ่าฮ่า เอาเอาเอาไหน ไปครับผม
เฮ้ยเฮ้ยใครระเบิดนะเฮ้ย มึงอย่าเล่นระเบิดดิ
เฮ้ยอย่าเล่นระเบิดดิมอน
ไอ้มันไอ้มันจะตายระเบิดตัวเองเนี่ยไอ้เหี้ยมันจะตายระเบิดตัวเอง
เอา
ไอ้ปอไอ้ปอไปตรงถนนมันมันไปตรงถนนมัน เด่นอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยปอมไปฝั่งนู้นดิ
โอเค
ไอ้ปอไปฝั่งนู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแก้หลอกก่อน
ไอ้ปอไปฝั่งนู้นไอ้ปอ
ไอ้ปอไปฝั่งนู้นดิ
ไปฝั่งนู้น
โอเค
มาพร้อมเฮ้ยไม่ซองเหรอใครก็ได้ขอยาหน่อยขอยาหน่อย
รอก่อนนะครับผม ตอนนี้เขายังบอกไม่ให้ยิง เขาคงจะเตรียมตัวยังไม่อันนี้ เอ้า มึงบอกให้ยิงตอนไหนตอนนี้มึงบอกไม่ให้ยิงไม่เหรอใครแม่งยิงมาเนี่ย
มันอะ มันอะตัวมึงไม่ได้เอาอีก เอาเฮ้ยเม็ดเดียวแตก ทำเลยทำเลย ปอปอทำเลย
แม่งเป็นแผนให้กูตาย
ตัวทำไมยิงแต่หัวดิ
แม่งเป็นแผนให้กูตาย
มามาไอ้เหี้ยมามาเหอะใคร
ใช่ไหม
มามึงอยู่ไหน
โอ้โห
ไอ้ปอมึงอยู่ไหนไอ้ปอ ปอมาไอ้ปอ
กูรู้สูตรแล้ว กูคงต้องใช้สไนอ่ะ โอ้โห ดับเบิลยู เอ Daniel ตาย
คิวไอ้เหี้ย
กูรู้สูตรแล้ว เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งวางไอ้หมอดิ กูจะไปข้างหน้าก่อนเนี่ย
ปอมาฝั่งนี้ปอ ปอมาไอ้ปอไอ้ปอมาฝั่งนี้ปอ เออเอาเลยมาเอาเลยมา
ไอ้นี่ไม่แค่โหดมันมึงเล่นสี่สี่สี่แรงหมด
ไม่โดน
เออกูอยู่กับไอ้บอกูอยู่กับไอ้บอ
โอ้แม่งไอวอกูไม่โดน เฮ้ย ไอ แม่งวางไอวอเยอะชิบหาย ยิงไม่โดนแล้วเนี่ย หาย
เอ้ยไอ้ไอ้มอนมึงไปฝั่งนู้น
โอ้ อะไรวะ แม่งวางไอวอทันตลอดเลย
กูหลงคนกูหลงคน
โอ้
กูหลงคนปอมามาอยู่ไหนบอก
อ่ะหยุดดิกูได้อะไรกูได้อะไรมึงอย่าหยุดไอ้เหี้ย
ไอ้ปอขอยิงหัวมึงได้ไหม
ไอ้เหี้ยอะไรเหี้ยเด็ดมันหายไปไหนตั้งแต่แรก
เด็กแม่งแค่อยู่บนบ้านเลยสัสมึงก็ลงมาสู้ดิ
ไม่เอาเกรงใจ
เออ
เดี๋ยวพร้อมกันเล่น
ไอ้ปออย่าเพิ่งปอ ปออย่าเพิ่งปอ
เดี๋ยวพร้อมกันเล่น
ปอกดยิงไม่ติดไอ้สัสกูกดยิงไม่ติด
อุ้ยอะไรวะกูไม่เห็นเอาไหมต้องชุบละต้องชุบละต้องชุบละ
เอาไอ้ปอ
ฟังฟังโค้ดฟังโค้ดต้องชุบละ
ไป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 ชุบไปชุบแม็กดีไปชุบแม็กดี
ฟังโค้ดมาชุบมาชุบกูฟังโค้ด
อ๋อไอ้มอนมึงจะซ้ำทำไม
ไอ้มอนไอ้มอนไอ้มอน
เอาไอ้มอนมันซ้ำทำไมวะ
ไอ้มอนมาชุบกู
แม่งไม่รู้เรื่อง
ชุบเร็ว เร็วเร็ว
ไอ้โอ้กูไม่เห็นหลังอ่ะโอ้ท้อเลย
มิวนี่ไง
นึกว่ากูนึกว่ามีพันยาอยู่
ไอ้เหี้ยมอนซ้ำกู ไอ้นิว
ไปได้เปล่าไปได้เปล่า
โอ้โห ดับเบิลยู เอ Daniel นะฮะ แม็กก็อตนะฮะ ทำไมชอบชื่อจังวะแม็กก็อตเนี่ย ตอนนี้ผมกลับมาเล่นแล้วครับผม
มามามา
คือปกติเวลาเล่นรู้สึกตาหนึ่งตามันไม่นานนะพอมาอัดคลิปจริงๆทำไมมันนานจังวะ
ไอ้ยังโง่ตายวงไอ้โง่ตายวง
โอ้แม็กก็อตล้มอะตอนนี้ลุกขึ้นมาแล้วครับผม ตอนนี้นะยิงไม่โดนมีไอวอลโอ้โห
เอาไอ้เหี้ยมอนเดี๋ยวดิแป้งใส่มัน
ไม่โดน กูว่ามันไม่ใช่ สี่ วี สี่ แล้วกูว่ามันสงครามไอวอลอะตอนเนี้ย ข้างหน้าถ้ามีถ้ามีใครมีบัตรสร้างห้องเอางี้ไหมเอาไอวอลทั้งเกม และที่เหลือก็ต่อยเอา
เอาเอดับอีกแล้ว
หายลืมซื้อ ลืมซื้อไอวอลไม่เป็นไรหรอก
เอาเอดับอีกแล้ว
มาหาบอสเลยชุบเลยกูจะให้อะไรนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ใครใครมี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 ไอวอลให้มันบ้างเนี่ยไอวอล
ห้ามชุบนะห้ามชุบนะ กูมีอยู่กูมีอยู่เอามา
นายลูกซองนายลูกซองมึง
ลูกศรไอ้เดียวไปแล้ว
เอาไอ้นิวแล้วมึงจะเอาไปทำไมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้เฮียนิว
มาเย่มาเลยมา
กูยิงโคบได้ป่ะ กูยิงบอกแม็กนะ ไอ้แม็กกูยิงมึงนะ
มึงนามึงหาดิไซนาไงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมอนอย่ามายิงกู
กูไม่ได้ยิงมึงยิงตัวไหนค่ะ
กูยิงไม่แม็กละ
ไอ้ไป ติดปะ
ป้องไอ้แม็กตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มึงจะสร้างห้องเหรอ
ไอ้วอลไปเลย ไปจ้ะ เด่น
โอ้เจ็บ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 
เลือดเลือดรถมาขี่
โป้ง ไอ้ปอ
ยิบยิบยิบ
โป้ง โป้ง
ได้ยินไหม
โป้ง โป้ง
แล้วแล้วว่ามึง เออเอาเอาใครยิงวะน่ะ
ไอ้เด่น
โอ้บักควาย
มึงจะยิงทำไม
กูยิงไปมึงบอกแม็กมัน
มึงไม่มียาแล้วมึงยิงหาแม่มึงไงสัส
เอามันก็เอายาดิล่ะแม่งก็กูติดบั๊กเลยไอ้ปอ
เอามาเลยเฮีย
ไอ้ปอมันขังกูอยู่เนี่ย
เอายามึงมามึงเอายามึงเอาไอ้วอ
ไอ้ปอมันขังกู
มึงเอายามาดิ
อยู่ไหนอะมึงอะ
เอายามาเออมึงอยู่ไหน
คนนู้นคนนู้นยาที่ยานี่ไงนี่ไงเนี่ย
เดี๋ยว เอาไหนมอนจะยิงทำไม จะยิงทำไม
เฮ้ยเอายามาดีเอายามาดี
จะยิงทำไมแม่ง
เอายามาดีเฮ้ย
อยู่ไหนอะแม็ก
ยังไงชุดดำเนี่ย
ไอ้เหี้ยมอนมันจะยิงทำไมวะเนี่ย
เอาเอายามาดิ
ชุดดำเนี่ย เออไป
ไอ้เหี้ยมอนยิงกูแม่ง
ลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่าง อะไรมา อะไรอะไรโอ้ตัวไม่ได้เหรอ
เอาไอ้ปอ มันยิงกูก่อนนะ
ยิงลงมากูยิงลงมาเลย
<laughs>
น้อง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 
ลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยแม็กมีอยู่ข้างล่างอะ
ได้ได้ได้
เอาไว้เจ็บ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 ไอ้ปอเจ็บไอ้ปอเจ็บอ่ากูใช้แผนนี้แล้วมึงเล่นแบบนี้กับกูใช่ไหม มึงเล่นแบบนี้กับกูใช่ไหม
ยาอีเก๋
มึงเล่นแบบนี้กับกูใช่ไหมทำเมื่อกี้นั่น
ปั๊มยาอยู่นี่ไง
บอกแล้วมึงอย่าเล่นแบบนี้กับกู
ชนะครับผม ต่อไปเราจะไม่เอาตัวไหนเพราะรู้รู้ว่าถ้าเรา